กราบสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะฮะ มาครับผม มาดูคันนี้ครับ นี่ฮะรถแอร์ครับ เข้ามาใหม่เมื่อคืนนี้ครับผม คันนี้ขับมาจากเชียงรายนะครับลูกค้าเขาขับมาส่งนะครับ ที่อำเภอคลองสานนะครับ นะฮะข้ามน้ำหนาวมาครับคันนี้ นะฮะ นะเดี๋ยวปิดก่อนครับ นะฮะ คันนี้นะครับ มีข่าวดีและข่าวร้ายครับเดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทราบนะครับ ท้ายคลิปครับ นะฮะดูรูปทรงก่อนครับ นี่ฮะ ทรงอะไรครับเนี่ย ใช่กล้วยหอมไหมครับ ทรงนี้ครับรถแอร์ครับ นี่ฮะ คันนี้ลูกค้า ซื้อมาไม่นานนะครับ ซื้อมาราคาห้าแสนนะครับ ทีนี้ เจอพิษโควิดนะครับ เนี่ยยังไม่ได้โอนเลยนะครับเป็นชื่อ บริษัทเดิมอยู่นะยังเป็นชื่อชื่อบริษัทเดิมอยู่นะครับทะเบียนยังไม่ได้ขาดนะครับเหลืออีกสองเดือนครับ นี่ฮะคันนี้ นี่ฮะ สามสิบกันยาครับ ป้ายจังหวัดนนท์นะครับนนทบุรีนะครับนี่ฮะ ตาไฟตัว ซี ด้วยครับ นี่ฮะ คันก่อนนะครับคันก่อนที่เอามาจากปทุมกับคันนี้ จะเลือกคันไหนดีครับ นี่ฮะ จตุรวิทย์ทัวร์ครับนี่ ยางก็สวยๆเลยครับแกซื้อมาห้าแสนครับแต่ง บำรุงรักษาก็ตกไป ห้าแสนห้านะครับคันนี้ นี่ฮะยอมขาดทุนเลยครับเพราะว่าไม่มีงานครับ เบรกแห้งหน้าหลังครับ ถุงลมครับนี่ฮะ ยังไม่เป็นเขาควายนะครับ ปิดก่อนครับนี่ฮะ ถังน้ำมันครับถังน้ำมันทำเอา <laughs> ช่องถังน้ำมันครับ นี่ฮะ ยาวๆเลยครับถังน้ำมัน ทรงมันจะไม่เหมือนกับตัวนั้นนะครับ ทรงตู้นะครับแต่คัน ก็ไม่สูงเท่ากับคันก่อนนะครับคันที่เอามาจากปทุมนะครับแต่เครื่องเดิมเอ้ยเครื่องเดียวกันเลยนะครับ เครื่อง หก ดี สี่สิบ นะครับ สามร้อยห้าสิบแรงม้านะครับเนี่ยดูท้ายครับ ไฟ แอล อี ดี ด้วยครับไฟท้ายรุ่นใหม่อยู่นะฮะอันนี้ฮะ สีอาจจะเหลืองๆหน่อยครับ ไม่ค่อยสดเท่าไหร่ครับ แต่พอได้ครับยังไม่ซีดเท่าไหร่ครับ นี่ฮะ สียังไม่มีแตกครับ นี่ฮะแอร์ไฟฟ้าครับ ถุงลมหน้าหลังเลยครับ เทอร์โบอินเตอร์ครับไหนอินเตอร์อยู่ตรงไหนเอาไปซ่อนไหนครับ อินเตอร์อ๋อนี่ครับอยู่แผงหม้อน้ำนะครับ นี่ฮะ ขับมาครับลูกค้าขับมาส่งเลยครับคันนี้ ไม่ได้ไปดูเลยครับกลัวโควิดครับ คุยราคากันเสร็จก็ให้เขาขับกลับมาเลยโอนตังมัดจำห้าหมื่นบาท ให้เขามาส่งเลยครับ นี่ฮะ กรองอากาศครับ เครื่องก็แห้ง พอได้ครับเครื่องครับ นี่ฮะระบบช่วงล่าง ระบบช่วงล่าง แอร์ ระบบเบรกนะครับข้ามเขาน้ำหนาวมา ถือว่าสุดยอดแล้วครับคันนี้ นะแบตเตอรี่ครับ เนี่ยสี มันจะมีสีตรง รีบเปิดในให้หน้าดิเปิดได้ป่ะเนี่ย โอ้น็อตคาย นี่ฮะ น็อตคายตัวหนึ่ง มองได้ไหม น่าจะเบื้องช่วงล่างมันได้ไหม ข้างหลังก็เป็นแห้งครับนะฮะ ยังไม่เป็นเขาควายครับ น็อตคายว่ะ ขับมาถึงเมื่อคืนนะครับ สายพานขาดครับ เนี่ย ห้องเก็บสัมภาระก็ ไม่เหมือนคันนั้นครับ ใช้ได้ครับนี่ฮะ มีห้องน้ำครับนี่ฮะห้องน้ำตรงนั้นนะครับ อยู่ทางขึ้นเลยครับ นี่ฮะ เดี๋ยวจะมาบอกข่าวร้ายเลย กับข่าวดีนะครับ นะครับ ชื่อเดิมเขาก็สเปรย์ขวดมาพ่นเลยฮะแล้วก็ติดสติกเกอร์เลย นะฮะ โอ้ถังน้ำมันเติมได้สองทางเลยครับ เจ๋วเลยครับ อ๋อ ถังน้ำมันยาว สุดนู่นเลย นี่ฮะ ยางใหม่ๆเลยนะครับยางเขาเปลี่ยนใหม่ๆนะครับว่า นี่ฮะ ยางหน้าหลังเลยครับ ระบบแอร์พวกแอร์พวกอะไรเย็นหมดนะครับ นี่ฮะ จอดไม่ได้วิ่งครับซื้อมายังไม่ได้วิ่งเลยครับว่า นะฮะ ฮีโน่นะครับ ตัวรถเป็นฮีโน่นะครับเดิมๆเลยครับเครื่องก็ฮีโน่นะครับแต่เขามาเปลี่ยนเครื่องใหม่ครับ ฝั่งนั้นไม่รู้ว่าขึ้นได้ไหม นะฮะนี่ฮะ โอ้พอได้ครับ นี่ฮะลูกยางยังไม่มีสึกนะครับแต่เริ่มแล้วนะฮะเนี่ยเริ่มแล้วเริ่มแล้ว คันนี้ นี่ฮะ เริ่มมีอาการแล้วครับ มา ครับมาดูภายในครับ ทะเบียนอีกสองเดือนครับยังไม่ได้โอนเลย นะฮะรออีกสองเดือนครับ สภาพเนี่ยผมว่า ดีกว่าคันนั้นนะผมว่านะครับนี่ฮะ ดีกว่าคันที่ขายไปสองแสนเจ็ดนะครับ นี่ฮะ น่าจะเป็นกล้องวงจรปิดมั้งครับเนี่ยใช้ได้ไหมเนี่ย นี่ฮะภายในโอ้โหเบาะ โอ้โหนี่ผม น่าจะเป็นคันแรกนะครับที่ได้รถมาสภาพสมบูรณ์มากครับคันนี้ นี่ฮะ จี พี เอส เครื่องเสียงครับ ตัวนี้หาย <coughs> นี่ฮะมีป้ายนะครับป้ายไฟนะฮะเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นสารแดงนะครับสารยาหรือสารอะไรนะครับสักอย่างนะครับ นี่ฮะมัน โอ้ สวยครับคันนี้ เนี่ยขึ้นกลางครับมาขึ้นกลางครับ ภายในครับ แต่ภายในเนี่ยจะไม่ หรูเหมือนคันนั้นนะ ฮะ แต่โอเคครับ นี่ฮะ นี่ฮะทีวี ยังอยู่ครบเลย ระบบไฟเดี๋ยวค่อยมาเปิดทีให้มันมืดก่อนเดี๋ยวผมมาเปิดไฟระบบไฟให้ดูนะครับ นี่ฮะ ทางออกฉุกเฉิน ทุบกระจกอย่างเดียวแล้วเนี่ย นี่ฮะ กรีดกระจกเป็นรูปกากบาท นี่ฮะ ใช้ค้อนทุบนะครับ โอ้พอได้ครับ ใครเอาไปไปรับงานได้เลยครับนี่ไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับ ต่อทะเบียนได้เลยนี่ นี่ฮะข้างหลังไม่ใช่โซฟานะครับ นี่ฮะ พื้น ข้างบนจะไม่หรูหราเหมือนคันนั้นครับ นี่ฮะ มีทีวีเล็กให้ด้วยครับข้างหลัง เบาะหาย ตรงนี้มันเป็นโล่งๆนะครับ นี่ฮะข้างหลังน่าจะสองแถวนะครับ เสริมอีกได้สองแถวนะครับนี่ แต่ไม่รู้เขากั้นไว้อะไร นี่ฮะ โอ้ โอเคเลยครับคันนี้ นี่ฮะ ห้องน้ำครับ นี่ฮะ ห้องน้ำเขาล็อกไว้นะครับ พอได้ครับ ราคานี้นะ เดี๋ยวบอกท้ายคลิปครับ ข่าวดี นะฮะ ไม่เคยใช้เลยอะรถ โอ้โหเกิด คนเข้าห้องน้ำมาเปิดนี่ได้เลยนะ <laughs> โอ้แจ๋วครับ แจ๋วเลยครับคันนี้ นี่ฮะแบต นี่นะแบตเครื่องเสียง มีสีลูกครับแบตก็ไม่ใหม่ฮะเขาจะเปลี่ยนยางคู่หน้าแล้วก็แบตเตอรี่มั้งครับเนี่ยเขาว่านะฮะนี่ฮะ เพิ่งแบตเตอรี่ไม่ใหม่เลยครับ มาเดี๋ยวมาสตาร์ทดูเครื่องเสียง สตาร์ทดูเสียง เสียงรถ เบรกแห้งครับเบรกแห้งโอ้ย ตัวไหนนะ บิดเลยไหมเนี่ย ไม่ติดหรอกมันต้องมีปอกแป๊กตรงนี้ ตรงไหนไม่รู้ เขาได้ปิดปอกแป๊กไว้ไหมเนี่ย อืม สงสัยไม่ได้ปิดปอกแป๊กไว้มะแน่เลยครับเนี่ย กล้องวงจรปิดไม่รู้ใช้งานได้ไหมเนี่ย มา โอ้อันนี้หลุด แตกครับ พอดีพี่ชายขับมานะครับเมื่อคืนนี้ไม่รู้ว่าปิดปอกแป๊กปะ มาครับ ต่อแบตแล้วครับแบตหมดครับ เดี๋ยวมาลองสตาร์ทดูครับ นี่ มีแบตสตาร์ทแป๊บเดียวตุ่มเลยครับ เครื่อง พอได้ครับ รถคันนี้นะฮะ เดี๋ยวมาดู มันปั๊มลมขึ้นก่อนนะครับ มันจะทรงมันจะ ดูสวยเลยนะครับ นี่ฮะไฟท้าย ออกครับ ก็ถ้าข้ามน้ำหนาวมาได้โอเคแล้วครับพวกเครื่อง เดี๋ยวปั๊มลมขึ้นครับ นะฮะแบตไม่ใหม่ครับแบตหมดไฟเพราะว่า ไม่ได้อันนั้นไว้ครับ น่าจะ ตัวนี้มั้งครับไฟ อ๋อใช่จริงๆแล้วครับเนี่ยฮะ ไฟหน้าครับ เนี่ยฮะ โอ้ไฟน่าจะขาดหลอดหนึ่งป่ะเนี่ย เนี่ย ไฟหรี่ไฟอะไรออกหมดครับ เนี่ย อันนี้ ชาร์จนะครับอันนี้อะไรเนี่ย อาร์ พี เอ็ม ลม ลมมันรั่ว ปิดตรงไหนเนี่ย
เอาประตูปิดแล้ววะ
ฮะ
ประตูปิดแล้ว
ปิดแล้ววะ
งั้น เออ
โอ้ลมมาปิดเลยครับประตูใช้งานได้ครับ ไม่รู้ปิดตรงไหนเปิดตรงไหนไม่รู้ เนี่ยต้องไปศึกษาอีกทีนึงครับพวกนี้ระบบ ลมระบบ พวงอะไรเบาดีครับ เนี่ย จี พี เอส ไม่ทำงาน อันนี้อะไรเบิ่งกันนะไหน อะไรเนี่ย ระบบอะไรเนี่ย อ๋อนี่ฮะ
มันได้มาแห้งไม่ได้เปิดซะ
อ่าเนี่ย
อืม
ทำงานได้ครับ จะปิดนะครับนี่น่าจะสองตัวนี้ครับประตู
งั้น
หน้าหลัง
เอาแอร์บ่ติดบน
เนี่ยลมยังไม่เต็มครับ เลยช้าหน่อย เนี่ยลมยังไม่ขึ้นเลยครับ นี่ฮะ ไฟ
ตัวนั้นเป็นระบบไฟหมดทั้งนั้นเออ เปิดไฟติดหมด
ล็อกได้ไหนบน
ตัวตัวนี้เป็นประตูร่มกลางเด้อเนี่ยเด้อ
ฮะ
ตัวนี้เป็นประตูร่มเปิดกลางเปิดออก
อืม
ตัวนี้เป็นประตูร่มอันนี้ เออ
ลมยังมาเต็ม
นี่เริ่มต้นเต็ม
เครื่องเสียงเปิดได้ปะเนี่ย
เปิดแอร์ป่ะเนี่ย
เปิด
กูเรียน
เปิดแอร์นี่เปิดตัวนี้เนี่ย พัดลมเปิดตัวนี้
ปาตุ
เร่ง
นี่เครื่องดูดแห้งเหรอวะ
ปิดหันหน้าปิดก็ต้องสังเกตนะเด้อหน้าปิดเนี่ยก็ต้องปิดปั๊บ
แอร์ไหม
เอาปิดตัวอะไรวะ
นั่นละพี่ตัวนั่นละ
เอาคุณว่าท่านปิด
เออปิดลมนะลมอันนี้มันแอร์อันนั้นมันพัดลมอยู่หน้าซื้อ
เออแต่เครื่องที่ปิดเขาปิดตัวนี้ อันนี้เปิดเขาเปิดตัวนี้ก่อนวะนี่
ไฟ
แล้วมาเปิดพัดลมอันเขาปิดแอร์แล้วพัดลมคือขึ้นที่คือเก่าอยู่สั่นน่ะ
อ่ะ โอ้เย็น
ฮะ
หมกเกี่ยวกันอันนี้มันพัดลมข้างหน้าคอนโซลนะซื้อปิดพัดลมมันก็ปิดเลยนะ
โอ้เย็นเลยวะ
นั่นเห็นไหม
แต่ว่าต้องปิดตัวนี้แล้วไม่ยังปิดนะ
ตัวนี้แอร์หลังอันนี้ อันนี้พัดลมข้างหน้าซื้อ
อันนี้น้ำยาติเนี่ย
โมเมนต์หรอก
เออเย็นขนาดนี้เลย
เอออันนี้คอย
เฮ้ย
โอ้ยพ่อขับมาเย็นมือเลยล่ะ
อันนี้เกียร์น้ำมันขึ้นป่ะนี่ มาขึ้นหรอมั้ง
บอกเกียร์น้ำมันมาขึ้นอันนี้ อยู่ล่มนี่ มันอยู่ประมาณสิบเราก็สิตัด
มันมีแต่ลม
เดี๋ยวลูก
ใช้เกียร์ล่มไปใส่
เอาอยู่
มันมีหรอมั้ง
เอาไปเลย อันนี้กล้องมันจอดปิดนะแต่ว่าบ่รู้ว่าใส่ได้บ่เครื่องเสียงก็บ่รู้
อันนี้อะไรครับเนี่ย
นะ แอร์เย็นขนาดนี้ เขาขับเขาขับเชียงรายมา
ถอดออกแล้วไป
ฮะเครื่องเสียง
ถอดออกแล้ว
แล้วบ่เคยเปิดเลย
บ่ เครื่องเสียงไม่สำคัญมามาดูไฟในครับ
เนี่ยลมเต็มแล้วต้องปิดประตูกลาง
ไฟใน นี่ฮะโอ้โหไฟดิสโก้ โอ้แอร์เย็นครับว่ะ
ไฟ
ฮะ เอาก็ไฟแม่บ่อยากไฟดิ เนี่ยกลางคืนสวยเลยครับเนี่ย โอ้ตัวนี้เริ่มสุด ใช่ไหมเนี่ยโอ้ไม่ใช่ครับเป็นทรงของมันครับ เนี่ยไฟออกทุกดวงครับ แอร์เย็นทุกอันครับ
เอาคันคันคันเพื่อนเมาไปรับคนอยู่กรุงเทพมาเข้าไปบน
นี่ฮะ
อ่ะ
อันนี้นี่ฮะไฟ เนี่ย โอ้
โอ้ยเย็น
แจ่ม ทีวี เปิดได้บ่เลยเครื่องเสียงนี่โอ้เปิดบ่เป็น เนี่ยเดี๋ยวชาร์จไฟไว้ครับ นี่ฮะ เดี๋ยวมันจะมาบอกนะครับทีนี้ ข่าวดีครับ จะฟังข่าวดีหรือข่าวร้ายก่อน เอาข่าวดีก่อนดีกัน ดีกว่าครับ ข่าวดี คือรถคันนี้ ตั้งไว้ที่ ขายแล้วไหม ขายสองแสนห้า ถูกกว่าคันนั้นอีกครับ เนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยครับสภาพก็แต่คันทรงนั้นทรงตรงนั้นมันจะสวยกว่าครับ ขายแค่สองแสนห้าเองครับคันนี้ นะฮะ แต่ ข่าวร้ายครับ ยังไม่ได้ลงรีวิวชักช่องเลยช่องมาวินก็ยังไม่ได้ลงเขาโทรมา ซื้อกลางอากาศเลยครับมาถึงชุมแพเขาโทรซื้อเลยเขาโอนเงินให้เลยครับคันนี้ นี่ฮะพอจะเป็นข่าวร้ายได้ไหมครับ เอฟ ซี ผมไม่ได้ชมเลยครับไม่ได้โทรมาถามอะไรเลย นี่ฮะขายแล้วครับคันนี้นี่ฮะขายแล้ว
นะขายแล้วบ่
ขายแล้ว
อ๋อบอกกันทำไม
ขายสองแสนห้าครับ
วันนั้นของว่างวันเนี่ยของมันขึ้น
แล้ว ที่สำคัญ เดี๋ยวคอยชมคลิปหน้าว่าใครซื้อนะครับคันนี้นะ ถ้า เอฟ ซี รู้จะ จะมีข้อสงสัยเยอะเลยคนนี้ซื้อนะนะฮะคันนี้นะ เดี๋ยวคอยชมครับตอนไปส่งหรือว่ายังไงนะครับเดี๋ยวคอยดูอัปเดต นะฮะว่าจะเป็นแบบไหนนะครับไปครับผม พอมีมากมายครับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ